สวยเลยตรงเนี้ย
เชี่ยแม่งลื่นปื๊ดเลย
นี่โคตรเกิดอ่ะบอกให้
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยโคตรโคตรลื่นอ่ะ
ไม่ถ้าจะได้ไปเตรียมของกันได้ป่ะเพนหมดวันเหลือสองขวดไอ้ที่อ่ะ
มีอยู่มีอยู่พี่
เล่นสเกี้ยงเลย
เพนเหลือสาม
เบิกรถเมย์มารอ
เดี๋ยวเรารอขึ้นรถไปกลับบ้านดิ
เออเบิกรถเมย์มาจอดรอเหรอ
ล่องเลยเดี๋ยวเราล่องเลย ต้องทุกป้ายอ่ะ
อืม
แต่เด็กกรมไฟฟ้าเมื่อกี้แม่งงัดสุดจริง
ไม่ไรและเรื่องโดนอะไรเรื่องโดนโดนประกาศ
ไม่รู้ว่ะอันนี้เรื่องโดนอะไรไม่รู้จริงว่ะ
ฝันเนินครับฝันดีครับฝันนอน
เกียร์นะหลงกู
แอพี่กลัว
นี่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 อะไรเนี่ยเราช็อปไหนเนี่ย
ชอบสังโนะ
สังโนสังโนเด็กสังโน
เออสั่งโน้ลงเลยสั่งโน้ลงเลยเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยรวมทีเดียว เลยลงเลยไม่ตีกันไม่ตีกันไม่ตีกันคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ทางโน้แม่ง
ตาม
ทางโน้แม่งโหดจริงไล่ที่ผู้หญิงด้วยของจริง
เออดิ
สั่งโน้แม่ง
สุดโยสุดโย
ของจริงของจริง
เอามาหิดว่ะ
ของจริงอยู่
เอาละครับ
เฮ้ยสั่งโน้ได้ถามกันที่ผู้หญิงเดี๋ยววะ
ไม่รู้ครับ
ไม่เฟี้ยวว่ะ
อันนี้อันนี้รุ่นเล็กพี่ต้องต้องถามพวกรุ่นใหญ่
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ไม่ได้อะไรนะเว้ยแต่มึงไม่เฟี้ยวว่ะ
สังโนอันนี้รถลูกอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับรถ
น่าจะลูกบ้านลูกบ้านที่ไหนข้างบ้านมั้ง
เฮ้ยแวนไปไหนมา
ว่าไงวะแดนสี่
รอรอรอผู้ชอบมาก่อนรอผู้ชอบมาก่อน
พูดจาดีๆหน่อยเฮ้ย
คุยดีคุยดีคุยดี
คุยกับพี่พี่ผม
ลงมา
คุยกันดี
ก็ใจเย็นมึงก็ใจเย็นหน่อย
ๆเข้าใจป่ะคุยกันดี
ใจเย็น
ได้แล้วลงมานี่
เอาเป็นว่านะ เจอกันเว้ยพี่
เอ้ยจับฟ้าหน้าอะไรจับฟ้าจับฟ้าอะไรจับฟ้าหน้าอะไร
กนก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 
กนกกนก
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวมาคุยกันมาคุยกัน
กระดกอย่าโดนกระดกหน้าปะล่ะอย่าโดนกระดกหน้าปะล่ะ
เฮ้ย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 
ใช่กระโหลกวันที่กูแทงสองศพหน้าเวทีอ่ะ
เฮ้ยแต่กูแต่กูก็ยังได้พวกกูเอาขี้ปลาหน้าเพื่อนมึงไว้อยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
เบาเบาพอแล้วพอแล้ว
มาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์
แค่แค่เวทีเรา
มาเคลียร์เว้ยมาคุยมาคุยไม่ตีมาคุยไม่ตี
มาคุยมาคุยแต่กวนตีนก็โดนนะกูบอกก่อน
โอเคโอเค
พูดจาไม่เข้าหูก็โดนเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ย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 
มันเข้ายังวะ
อาการเดี๋ยวคุยจบค่อยว่ากันคุยจบค่อยว่ากัน
โอเคโอเคโอเค
ผู้ชมมาหน่อยครับลงตามผู้ชมมาหน่อยจะได้คุยกันทีเดียวตามผู้ชมมาหน่อย
ไอ้ขาสั้นไม่ตีเว้ยขาสั้น
แวนแวนอยู่ไหนวะ
ขาสั้นมากับหญิงด้วยประเด็น
เฮ้ยพี่เฉินกรมไฟฟ้ายังไม่มาเลยอ่ะพี่
ไอ้ขาสั้นขาสั้นนั่นอะไรอ่ะ
ปทุมครับปทุมเด็กปทุมเด็กปทุม
เด็กปทุมครับ
ลงลงลง
เฮ้ยพี่เกียร์เด็กปทุมว่ะ
รู้เรื่องเด็กปทุม
เฮียอะไรเจอลังสิตไปสัตว์
เอ้ยไม่นะ
โทษที
สารพัดครับ
มึงเจอไปตัดแถวหน้าฟิวเจอร์ไอ้เหี้ยรถติดนะเว้ย
ชื่นครับชื่นครับชื่น
อ๋อชื่อ
อะไรชื่นใจเหรอ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนให้เป็นชื่อด้วยนะ
ลงลงถึงแล้ว
มีก็มีช็อปไหนอีกมีช็อปไอช็อปไอช็อปสีน้ำตาลแล้วมันมันของแก๊งไหนวะของพวกไหนวะ
ด้วยนะมันมีแดงด้วย
ไอ้เนี่ย
กรมไฟฟ้ากรมไฟฟ้า
นะการ
กรมไฟฟ้ากรมไฟฟ้า
เด็กเด็กไฟฟ้านั้นอ่ะ
ไหนตามมาหน่อยดิเอาวางกติกาไปเลยดีกว่า
พวกช่างพวกช่างไฟฟ้าใช่ไหมช่างไฟฟ้า
เด็กจนมิเตอร์พี่
ว่า
ไอ้ไอ้ไอ้
โทษครับโทษครับ
ฟ้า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 นั่นฟ้าฟ้านั่นฟ้าฟ้านั่นฟ้านั่นอะไรอ่ะ
ไอพี่นี่ไงเด็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีมาอีมา
รถจอดเลยอ่ะเอารถจอด
เค
เลย
เค
โอ้กระเพกมาเชียว
เราไม่ตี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 เราไม่ตีไม่ตีอย่าตี
กระเพกมาเชียว
เด็ก
โอ้โหคนไม่โคตรเยอะ
การไฟฟ้าโคตรเยอะเลยอ่ะ
เด็กการไฟฟ้ามันเยอะสัตว์
ช่างช่างไฟช่างไฟของจริง
ไม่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 ตีนะไม่ตีนะแต่ถ้ามองหน้าก็ไม่แน่
เอ้ย
เดี๋ยวไปเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งอันนี้
มึง มึงยังพูดอีกเหรอวะ
อันนี้ครบป่ะอันนี้เพิ่งอันนี้อันนี้ครบหมดยังอันนี้ครบหมดแล้วนะนี่ผมขอดูทีทีละสถาบันก่อนแล้วกันอันนี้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 อะไรนะครับ อันนี้
อินทอนครับ
อินโอเคโอเคอินทอนแล้วนี่ครับอะไรครับราชาขาสั้นชื่ออะไรชื่ออะไรมีชื่อไหมชื่อราชาขาสั้นเลยโอเคแล้วเนี่ยเนี่ย
ราชา
พี่ขาสั้นปทุมพี่
รวมกันไหมรวมกันไหม
แล้วเนี่ยนี่ครับ
กนกกนก
โอเคเนี่ย
ชื่อครับชื่อ
อ๋อชื่อโอเค
สดชื่นเนอะ
นี่นี่นี่เสื้อดำนี่ซังโนซังโนนี่
สั่งโนพี่
เพื่อนมึงไปไหนวะ
ผมเรียกไม่ผมบอกก่อนที่ผมเรียกมาเนี่ยผมเรียกมาหารือก่อนอ่าผมว่าว่าเราต้องวางกติกา ไม่มีกติกาเราแม่งเหมือนหมามันไม่ work งั้นเราวางกติกากันไปเลย วางกติกาไว้เลยอย่างนี้ดีกว่า เจอกันเมื่อไหร่อ่ะหมัดเปล่าใส่กันได้ทุกที่โอเคเปล่าแบบนี้
โอเคอย่างนั้นน่ะ
เสริมเพิ่มลงอีกเสริมเพิ่มลงอีกเสริมเพิ่มลงอีกนะเรื่องเรื่องของสถาบันไม่เกี่ยวกับแก๊งนะ ไม่มีมาเฮ้ยมาติดใจไปต่อแก๊งไม่เกี่ยวนะ ไม่ได้นะ ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับแน่นอน
ใครชอบสถาบันไหนอะไรยังไงจะสลับจะไปอยู่กับใครแล้วแต่นะ ไม่ไม่ได้บังคับนะ แต่แล้วแต่แล้วแต่สถาบันแต่ละสถาบันจะรับรุ่นยังไงแล้วแล้วแต่นะผมผมไม่ว่ากันนะไม่เปล่า
แต่ทันกูล้มหมด
พี่แต่แต่มันปั๊มเป็นเด็ดปั๊มมันนี่ไงไม่ตาย
อย่างนี้ดีกว่าวางกติกาดีกว่าแล้วถ้าแล้วถ้าใครใช้อาวุธอ่ะ
ยกอย่างเช่นสนับ
เออต้องต้องมี
ไม่มีไม่มีแหวนรุ่นนะไม่มีแหวนรุ่นนะ
เนียนนะวัยรุ่นเนียนนะต่อย
เอางี้ดีกว่า
เออแหวนรุ่นเนียน
ถ้าสมมติว่า เรารู้ว่าสถาบันไหนแอบใช้ของอ่ะ ลงขันลงลงขันความบาดแม่งเลยจบ
เออผมว่าความบาดเลยครับจริง
อ่า
ฮัลโหลครับผมมีคำถามครับ
เรื่องเพลงนี้ไม่ติดถูกไหมเรื่องเพลงนี้ไม่ติดถูกไหม
ตอนนี้เจอกันแล้วใส่ได้เลยเปล่า
ก็วางกติกากันอย่างนี้เลยดีกว่า เจอกันเมื่อไหร่ใส่กันเมื่อนั้นแต่ถ้ามากับผู้หญิงไม่ทำเอาเปล่า
แต่ตอนนี้เลย
แล้วตอนใส่ตอนนี้เลยได้ไหมครับ เจอกันแล้ว
ใจเย็นคุยก่อนเนี่ยคุยก่อนเนี่ยจะได้เคลียร์ลงตัวให้
เรื่องเพลงอ่ะพี่เรื่องเพลงอ่ะ
ใจร้อนลนนอนวัด
ใจไม่ใจใจร้อนใจร้อนจัดเลยตรงกับเพลง
ที่ครับ ของอยากใช้อะไรอยากใช้ใช้เต็มที่เลยแต่อย่างที่บอก อย่างที่บอกสถาบันนี่มันคือสถาบันนะ ไม่เกี่ยวแก๊งนะจะอยากไปอยู่สถาบันผมหรืออยากอยู่อยู่สถาบันใครไปรับน้องกันเอง
ผมว่าหลังจากนี้ไปผมว่าหมอได้กำไรเต็มๆแน่เลยว่ะแค่วันนี้แม่งก็คุ้ม
อย่าคิดเยอะอย่าสนใจ
เอาเป็นว่าเราใส่ช็อปอะเออเอาเป็นว่าเราใส่ช็อปเจอกันเมื่อไหร่อะก็หัวกันเมื่อหัวกันที่นั่นแหละแค่นั้นเอง
เอาหัวเลยดีกว่าไอ้สัส
เฮ้ยไปเล่นกูดิ เล่นกูทำไมอ่ะ เฮ้ยเชียร์เล่นของเชียร์เล่นของลุงดิ
ใช้เหล็กเด็กควาย
เชื่อใช้เหล็กเอาเชื่อดิลุงเชื่อดิ ลุงเชื่อดิ ลุงเชื่อดิ
ลุงชื่อเด็ลุงชื่อเด็ลุงชื่อเด็ใช้ของ
ลุงเชื่อดิใช้ของอ่ะ ลุงเชื่อดิ
ลุงชื่อเด็ลุงชื่อเด็ใช้ของเหรอ
ใช้ของเหรอ
ลุงชื่นลุงชื่น
นี่ใช้ของเหรอ
ใช้ของ
ไหนแทงกูวะ อย่าอย่าจ้องอย่าจ้อง
ชุบแล้ว ขอไป
พอแล้วพอแล้วทุกคนพอแล้ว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  พอแล้วพอแล้วพอแล้วทุกคนพอแล้ว
เอาไปด้วยโอเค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  เออไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้เหี้ย
รวมแล้วรวมแล้วเรียกรวมแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอสัตว์ใช้ของ
อ๋อมันอุ้มได้หลายศพไงอ่ะ
เออ
มันต้องใช้
สู้นะสู้นะเอ้ย
สู้สู้นะสู้
ประธานรุ่นผมยังไม่ได้ฟังหาลือเลยเปิดก่อนละ
เออประธานรุ่นมึงสดจัดอะควักเหล็กอะ
ฟังก่อนวะเยี่ยมหน่อยเจ็บคอแล้วว่ะเฮีย
ฟังหาเรื่องกันดิ
ประธานรุ่นมึงควักเหล็กแบบแรงเลยอะ
ฟังหาเรื่องกันดิ
สี่สี่โตเอาหน้ากูโยกเลยเมื่อกี้
เจ้าเลขมาแทงผมงี้มันไม่ถูกนะเว้ย
เฮ้ยไม่เอานะโจ กลับมาโจกลับมา
ประธานฝั่งชื่อน่ะมึงยืนรอฟังก่อนดิคุยก่อนดิ
เลือดร้อนเลือดร้อนตลอด
แหมแต่เมื่อกี้พวกมึงก็ตามกันนัวนะไอ้สัตว์
ก็ต้องกระทืบดิ ก็หน้างานหน้างานหน้างานไว้ก่อนเลยเคลียร์หน้างานก่อน
ไม่เป็นไรคุยก่อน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  เห็นว่าสรุปคือเราไม่ใช้ไม่ไม่เล่นของนะโอเคเปล่าไม่เล่นของ
ไม่ปล้นไม่เล่นของไม่เล่นของไม่ปล้น
ชายเลยเออไม่เล่นของไม่ปล้น
หมัดเปล่า
มาผู้หญิงไม่ทำด้วย
เปิดที่กูวิ่ง
มากับแม่ครับถ้ามากับแม่
แล้วถ้า
ไม่ทำ
กูก็ทำแม่มึงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ฟังก่อนฟังก่อน
เฮ้ยพูดดี
ถ้ามากับผู้หญิงก็ไม่ทำหมายถึงไม่ทำผู้ชายนะแต่ถ้าผู้หญิง
เฮ้ย
โอเคโอเค
พี่พี่แล้วถ้าในกรณีถ้าผู้หญิงเขาเปิดแต่ถ้าผู้หญิงเปิดนี่ทำไงอ่ะถ้าผู้หญิงเปิดนี่
เล่นได้นะได้มันเดี๋ยวแยกเดี๋ยวแยกใช่ใช่ แต่ถ้ามาผู้หญิงไม่ใส่ช็อปอะแบบเดินมาด้วยกันอะได้ปล่อย
ปล่อยไปปล่อยไป
yes
เอางี้ดีกว่า
ไม่ไม่แล้วผมขอเท่ๆก่อนนะปะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ขอขอขึ้นแผนหนึ่งได้ปะ
ไม่ถึงถึงตอนไหน
เฮ้ยโจเจน่า
ไหนดีกว่าแล้วใส่กันถึงตอนไหน
ข้อไอ้สัตว์หัวม่วงข้อหอ
เฮ้ยแมวดาชื่น
ไปคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ชื่อทำไมชื่อเหลือแค่นี้ไว้
อาทิตย์นึงอ่ะอาทิตย์นึงอ่ะผมขอผมขอให้พวกคุณช่วยกันเลือกคนละวัน
เอ้ย
เฮ้ยหลบหน่อย
อะไรวะน่ะ
ไปเปล่าขอขอขอสักวันหนึ่งขอสักวันหนึ่งวันใส่ช็อป
วันอาทิตย์ดีกว่าครับงั้นน่ะ
ใส่ช็อปไม่อาวุธไม่ปล้นนะโอเคไหม
วันพุธไหมครับ
ไม่อาวุธไม่ปล้น
วันวันพุธไหมครับ
โอ้ยไม่ได้มันพูดไม่ได้ มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้
คนเล่นเด็กกู
ครับจบเลยวันอาทิตย์เอา
วันอาทิตย์ดิววันอาทิตย์
ดิว
ชื่อว่าไงชื่อว่าไง
อันก็คือเราเราใส่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้ ถูกปะ ก็วันนี้ ก็วันนี้วันเสาร์ไงวันนี้วันเสาร์ไงก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนพรุ่งนี้แล้วก็อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่
ถูกถูกถูก
ไม่เราคุยอย่างนี้เราคุยอย่างนี้ ถ้าวันอาทิตย์สถาบันไหนไม่ใส่ช็อปก็ถือว่าไม่มา
ถือว่าไม่เล่นถือว่าไม่เล่น
เออถือว่าไม่เล่นถือว่าไม่เล่นเออถือว่าไม่เล่น ใส่ช็อปแปลว่าเล่นแค่นั้นเองรู้กัน วันอาทิตย์แค่นั้นเอง
ได้
แต่เสาร์หน้าเสาร์หน้ายี่สิบห้าคริสต์มาสนะครับ
อย่างที่คุยกันแล้วนะครับ สถาบันกับสถาบันสถาบันส่วนสถาบันนะแก๊งส่วนแก๊งนะ ไม่เกี่ยวกันนะแยกกันนะ
สถาบันกับเพื่อนผมว่ามัน
ไอพี่แต่ที่หน้าประมูลนะยี่หก ที่หน้าประมูล
แล้วก็เป็นอาทิตย์หน้าก็ได้ยกมาอีกยกมาอีกไงไม่เป็นไร
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
แต่ถ้าพยายามถ้าพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อช็อปเป็นแบบว่าเป็นเป็นตามชื่อได้ก็ยิ่งดีนะครับ
เออแต่เป็นไม่ได้ผมผมอยากให้รบกวนทำทำเสื้อช็อปเป็นตามชื่อได้ปะสะดวกกันปะ
สะดวกครับ
ทำแล้วลงเลยได้หรือเป
ใช่
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมช่วยคุยให้ดีกว่า แต่ว่าอาจจะให้แต่แต่แต่ต้องเสียตังค์นะ
ไม่มีช่วยคุยไอ้เฮียโดนโดนเสียตังค์ก็ได้ไอ้สัตว์ใคร
แล้วเสียตังค์ไง
เสียตังค์
ผมมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของมันนะ
สอนให้เราตัวรอด
เสน่ห์วันอาทิตย์เหรอ
ไม่เป็นว่าผมแนะนำว่า
กูบอกแล้วขนาดแดนสี่โดนมองปัญญาอ่อนเลยน้อง มึงถอยเข้ามาเลยไอ้หัวม่วง
ผมขอคืนแผนเองได้ไหมพี่ผมไม่พอใจนะอย่างเงี้ย
ไม่คือก็คือหลังหลังจากนี้คือมือเปล่าใช่ไหม
มือเปล่ามือเปล่ามือเปล่า
ไม่เอาสนับเนียนนะไม่เอาสนับเนียนนะไม่เอาสนับเนียน
ถามทุกฝ่ายดีกว่าถามทุกฝ่ายดีกว่าหรืออยากใช้ของ
ที่ไหน
ไม่ไม่ไม่
พี่มีประชาชนด้วยพี่เฉินมีประชาชนด้วย
โอเคเอามันงั้นงั้นมันเปล่าครับมันเปล่าจบจบไป
เอาอย่างนี้ถ้าสมมติหลังจากนี้มือเปล่าแต่แสดงว่าตอนนี้ก็ของได้ดิอย่างเงี้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ใจเย็นมาหารือกันมึงก็เออเดี๋ยวมันก็ไม่ได้คุยไม่ได้เรื่องอีก
แซวเล่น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 
มันตั้งหลักไม่ทันแน่
ไอ้ที่บอกสถาบันใครอยากจะรับใครเพิ่มจะรับน้องยังไง แล้วแต่สถาบันแต่ละสถาบันเลยนะครับ แล้วแต่เลยแต่แค่ว่าจำไว้ว่าทุกวันวันอาทิตย์เราเล่นกันกับอีกอย่างคือทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตเราเจอกันแค่นั้นเอง
โอเค
โอเคแบบนี้
โอเค
หรือเอ้ยเออผมถามเลยตรงนี้ทุกคนมีมีไม้มีไม้ฟรีหมดป่ะ
ไม้ฟรีมีพี่
มีมีมี
เอาเปล่าไม้ฟรีใช้เล่นได้เอาเปล่า
ไม่แต่
ไม้ฟรีเล่นได้
ไม้ฟรีดีกว่าพี่ไม้ไม้เบสไม้กอล์ฟไม้ฟรีไง
พวกไม้นั้นนะพี่เฉินไม้นั้นใช้ได้ด้วย
ไม้มือเดียวไม้มือเดียวไม้มือเดียว
ไม้เทียหนึ่ง
เอาไม้มือเดียวไม้มือเดียวครับเอาไม้มือเดียว
ไม้มือเดียว
เออไม้มือเดียวใช้ได้หมด
ถือไม้มือเดียวดีกว่า
ก็ได้
ไม่ได้
ไม้แต่มือไม้มือมันสองมือไง
ไม้ภูไม่เอาไม้ภู
ไม่เอาไม้
ไม้มือมันสองมืออย่างเงี้ย
ไม้ไม้กอล์ฟไม้เบสอ่ะไม้กอล์ฟไม้เบสอ่ะ
เอางี้เอางี้ไม้ไม้เบสไม้กอล์ฟแล้วก็ไม้
ไม้ฟรีใช่ครับ tier หนึ่ง tier หนึ่ง tier หนึ่ง
โอเค
เออ
ไม้กินเผ็ดไม้กินเผ็ดไม้กินเผ็ด
โอเค
เปล่า
เฮ้ยไม่กินเผ็ดว่ะขำขำขำไม่กินเผ็ดหน่อยเร็วขำ
ไอ้โจ ไอ้โจอีกแล้วเนี่ยไอ้โจ
โจมองเสี่ยวหมดแล้วน่ะ
เฮ้ย
ทำให้พวกมึงแย่ดิวะเหี้ยโจเหี้ย
โจ
ไม้กอล์ฟแล้วก็ไม้ฟรีแค่นั้น
เออ
มึงไปขอทำไม
ทุกสถาบันโอเคนะ
ฮะ
โอเคไหมครับ
เขามองระบบหมดแล้วเห็นปะ
โอเคครับ
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคครับ
เอาไหมครับ
ขาสั้นว่าไงครับขาสั้นว่าไง
โอเคครับ
เอาไอ้กระดกครับว่าไง
โอเคครับ ได้ครับ
ชื่อว่าไงอ่ะโอเคเปล่า
โอ้ยที่กูมีอยู่แค่นี้กูต้องโอเคแหละไอ้สัส
ไอ้วันอื่นเนี่ยโดเดี๋ยวมึงไม่วันนี้
พรุ่งนี้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รวมแล้วไงพรุ่งนี้พี่ก็รวมแล้วเปล่า
เยอะแล้ววะ
ดูดูช่างไฟหนุนดูดูช่างไฟ
อย่างที่บอกอย่างที่อย่างที่บอกย้ำมาอีกทีนะครับแก๊งไม่เกี่ยวนะ หมายความว่าคุณจะคนละแก๊งมารวมตัวกันอยู่สถาบันเดียวกัน แล้วแต่พวกคุณนะครับ แต่คุณต้องมีวิธีรับน้องนะ
แบบอยากอยากให้แบบว่าด่ากันเอาพอมันอย่าถึงว่าแบบขั้นแอารมณ์จริงจังแค่นั้นแค่นั้น
สนุกสนุกเอาว่าสนุกสนุกดีกว่าสนุกสนุกดีกว่า
อยู่บนอยู่บนความสนุกครับอยู่สนุกสนุกให้สนุกพอฟิล
เอา ฟิลสถาบันฟิลสถาบันแค่นั้นเอง
ไม่แต่คือที่ที่กูบอกเนี่ยกูไม่ได้บอกใครเลยกูบอกแดนซีอย่างเดียวเลยจริงที่พูดอ่ะ แดนซีอย่างเดียวเลย
กูสนุกกูสนุก
สนุกสนุก
ผมผมแต่ผมมองว่าเป็นเสน่ห์ของสายนี้ว่ะ
ไอ้ไอ้โจโจไปถอดช็อปไปไอ้โจถอดช็อปไปน้อง
ไอ้โจไปรอจากวันนึงได้สัตว์อย่าใส่อาทิตย์นึง
สนุกเหรอ
ถอดช็อปไป
โจไปถอดเลยโจไปถอดเลย
ไม่มึงมึงขับไล่มันออกสถาบันได้ป่ะกูหมั่นไส้ไม่ไหวไอ้เหี้ย
แดนแดนตีทำ
กูกูไล่ไปอยู่สถาบันอื่นดีกว่ากูเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
ไม่พี่ไม่เอาพี่
ไปสมัครไปสมัครไปสมัครเถอะน้อง
ผมรบกวนรบกวนทุกสถาบันแล้วกันนะครับรบกวนเวลาคัดคนเข้าสถาบันเนี่ยช่วยคัดแบบว่าแบบรับลงรับน้องแบบว่าเอาแบบให้มันเข้ายากหน่อยหนักหน่อยเออให้มันมีนู่นมีนี่
ให้มันดูเป็นพิธี ดูเป็นพิธีดูเป็นพิธี
พอพอมีมีพิธีของแต่ละสถาบันอะว่าเดี๋ยววันเดี๋ยวว่า เดี๋ยวผมหาวันอ่านแบบว่าขอดูวิธีการเข้าสถาบันของแต่ละสถาบันสักสักแบบสักวันเดี๋ยวค่อยเลือกกันเดี๋ยวค่อยเลือกกันให้เวลาไปคิดก่อน
เฮ้ย
ไปคิดก่อน
เอามาเลยเหรอน้อง
โอเคป่ะ
ได้ครับ โอเค
แดนซีใส่สเก็ตตายแล้ว
อ้าวเงียบกันหมดเลย
มีใครอยากเสริมอะไรไหมครับ ผมรบกวนหน่อยอยากเสริมกติกาอะไรไหมมันได้แฟร์ๆไม่ได้ไม่มีไม่ไม่มีกติกาอะไรเหมือนหมานะผมบอกให้
มีเด็กบ้านไหมครับ
อันนี้อยู่ที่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 เขาจะเสนอมาครับ อยู่ที่เขาจะเข้ามาหรือเปล่า
ปืนนะ
แล้วแล้วถ้าเจอกันที่เกาะล่ะครับถ้าถ้า
โหจะตามไปตีกันที่เกาะเลยเหรอพี่
ไม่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 ก็ต้องดูดูชุดครับ ถ้าสมมติใช่ถ้าสมมติใส่ช็อปถ้าสมมติใส่ช็อปไปเกาะก็โดน
อยู่แล้วครับถ้าไปเกาะเจอโจรแล้ว
น่าจะโจรอยู่แล้วไม่ต้องเจอพวกผมหรอก
วันธรรมดาใส่ช็อปนี่นัวได้ไหม
ถ้าไปเกาะน่าน่าไปเจอเด็กบ้านครับ น่าเจอเด็กบ้าน ถ้าไปเกาะ
ไม่คือเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ผมเอางี้ดีกว่า คือ อย่างที่ผมบอกอะ fix วันตายตัวคือวันอาทิตย์ แต่วันธรรมดาถ้าพวกคุณอยากใส่คุณเจอกันคุณก็เล่นกันไปแค่นั้นเองจะงานแก้งานอะไรกันคุณก็แล้วแต่พวกคุณแล้วแต่เลย แต่แค่ว่าวันอาทิตย์ทุกสถาบันจะรู้กันหมดว่าเฮ้ยวันอาทิตย์ต้องใส่เออวันวันอาทิตย์คืองานใหญ่แค่นั้นเองกับมีงานคอนเสิร์ตคืองานใหญ่รู้กันแค่นั้นเลย
เจอสอหอตีสอหอก่อนไหมครับเนี่ย
ฟังเพลงกับผลพลอยได้เว้ยตีกันงานหลัก
เฮ้ยเราคุยก่อนปะเราเราคุยก่อนปะถ้าเจอสอหอนัวสอหอก่อนเลย
ผมว่าเจอ
เจอสอหอทำไง
น่าสนใจวันนี้ด้วยนะ
เออผมเห็นด้วย
แม่งจริงไม่ได้ลุกเลย
จะไปนัวยังไง
ไม่ก็ต้องเอาของมาด้วยดิ
เรามีไม้ไง
ใช่
ไม้ไงไม้เคลียร์
ไม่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 เราใช้ไม้แบบนี้แหละไม้ที่เราตกลงนี่แหละไม่ต้อง
ใช่ไหมหนึ่งไงลุมลุมเลยลุมเลย
ตีสองก่อน
ไม่แต่ปัดมันมันปัดมือแตกเลยนะ มันปัดบุฟเฟ่ต์นะพี่ ปัดไม่หยุดเลยอ่ะ
เอางี้ไหมเราคุยเราคุยกันตรงนี้ได้ไหมครับทุกสถาบันแบบเห็นด้วยกันเห็นด้วยกันหมดเลย ถ้าสมมติว่าใครสถาบันไหนมีเห็นว่าเฮ้ยคนเออใช้อาวุธที่ไม่ตามข้อตกลงถ่ายรูปมาถึงเวลามารวมกันเราลงโทษตรงกลางให้เห็นทุกคนแบบนี้แฟร์ไหมครับ
โอเค
ได้ครับ
พวกไอ้พวกตัวที่แบบว่ามันแตกแถวอะเอามาอยู่ตรงกลางรวมกันหมดแล้วก็ลงโทษรวมลงโทษรวมเลยให้ช่วยกันคิดว่าเสนอว่าเฮ้ยลงโทษแบบไหนถึงจะเหมาะสมไม่ดัดนิสัยไม่เสียชื่อสถาบันนั้นด้วยคิดว่าไงครับทุกคน
โอเค
ครับดีครับ
ดีครับ
ดีครับ
โอเคครับได้ก็ฝากด้วยตามนั้นก็อาวุธสรุปก็คือใช้ได้แค่พวกไม้ไม้นี่นะครับไม้กอล์ฟไม้เบสนะ
แล้วก็ไม้ฟรีพี่
ไม้ฟรี
ถ้าเจอเด็กบ้านใช้ปืน
เจอกันเลยเจอกันเลยเจอกัน
โอ้เด็กบ้านเลยเหรอ
ใครลุมกระทืบเด็กบ้านครับง่ายสุด
พูดเด็กบ้านเดี๋ยวไว้เจอค่อยรู้ชื่อดีกว่าไม่ใช่ปัญหาหรอก
ก็เท่ากับเรารวมเราก็รวมตีหนึ่งก็สอหอสองก็เด็กบ้านหนูไปพี่ ถ้าเราเจอ
ใช่ครับใช่ถ้าเออเราเจอเราพลาดเจอก็รวมเออก็รวมตีแม่งก่อนแค่นั้นเองแล้วเราค่อยเรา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 ค่อยไปเคลียร์ต่อโอเคป่ะ
ได้
ได้ครับ
ผมเห็นด้วยครับ
บ้าน
อันนี้เห็นด้วยนะ
หลังบ้านยุงเยอะด้วยดิ
ตามนั้น
ซอฟเฟลครับพี่
กนกบอกจะเปิดช่างอ่ะกนกบอกจะเปิดแดนสี่ครับ
ขิวแผลใส่เลยได้ปะ
ต่างคนต่างแยกนะ
ไปครับมันไม่
แยกไหมแยกแยกไหมต่างคนต่างแยก
เอาหลังแยกไหม
แยกไม่ได้ก็เอาเดี๋ยวแยกไม่ได้ก็มาดิ
ไป
สนุกอ่ะ
ทิ้งเพื่อนไม่ได้อยู่
อะไร
ไม่ไม่พุ่งมโนอ่ะพุ่งมโนอ่ะ
อะไรอะไร
เอาเว้ย
เอาเว้ย
ลุงแดนสี่เว้ย
เอาแดนสี่ดิเอาแดนสี่ดิ
เอาเว้ย
เอาแดนสี่ที่อะไรฮะ
รู้เคยกินไอติม
เอาแดนสี่อะไร
มีของเว้ย
พี่สันพี่สันออกพี่สันในเหี้ยเจ็บปีพี่สันออก
ไม่ฟรีกูเจอตลอดอะเวลากูกินไอติมเนเล่อะ
กูแยกมึงเอามึงก่อนเลย
มาดิผู้หญิงกูก็ตาย
แยกมึงก่อนเลย
พี่สันแล้วกูมาพี่สัน
เอาก่อนเลยมาดิ
พี่สัน
มาดิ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 
เออใส่พวกตัวเองเลย
โอเคสวยสวยสวยเลยสวยเลยสวยสวยเลยสวยสวยเลยสวยสวยเลย
ไอเบียร์บุญกู
แม่กูปั๊มได้ยาวอ่ะไอ้แม่กูพกของมายาวๆเลยอ่ะ
เบียร์เบียร์เบียร์
กูจะตายกูจะตาย
กูพกของได้ยาวเลยอ่ะไปไหนไปไหนเมื่อกี้มึงพกของตีกูเหรอ
นี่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 
พกของตีกูเหรอ
จะไม่วิ่งไวด้วย
กระดกเว้ยกระดก
มาดิอะไรกระดกอะไรกระดกแดนสี่มาดิกระดกเหรอมาดิกระดกเหรอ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 
มึงเอาแดนสี่มาดิ
กระดกเหรอมาดิมาดิมาดิ
มาดิกะโหลกกะโหลก
กระดกขึ้นรถดิกระดกกระดกมาดิ
กระดกถอยเว้ย
มาดิกระดกมาดิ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 
กระดกเว้ย
มาดิกระดกมาดิมึงก็มาดิมาดิกระดกมาดิมาดิ
กระดก
กะโหลกใช่ไหมพวกกะโหลกใช่ไหม
กระดกเว้ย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 มากระดกเว้ย
มึงพกเพลงไปกี่ขวดแล้วกูพกมึงห้าสิบอะมาดิกระดกมาดิ
กระดกเว้ย
มาดิกระดกมาดิกระดก
กระดกเว้ย
โดนอ่ะมึงไม่ช่วยหรอ
มันว่าขี้
กระดกเว้ย
เด็กมึงเอาเด็กมาเว้ยเออ
กระดกเว้ยกระดกเว้ยมา มากระดกเว้ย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 
กระดกเว้ยไม่อยู่บนรถเอาเพื่อนมาดิเฮ้ยลงมาดิ
เพื่อนใจไม่สู้เลย
กระโดดลงมาดิกระโดดลงมาดิ
เฮียเขากระโหลกเลยปล่อยเพื่อนโดนเฮียเขากระโหลกเลย
เพื่อนโดนอ่ะเพื่อนโดนอ่ะเฮ้ยขับรถไปไหนอ่ะเพื่อนโดน
มาดิ
ไม่ได้เห็นเขากระโหลกเพื่อนโดนปล่อยเพื่อนโดน
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยทีละคน
ใส่ก่อเว้ยใส่ก่อเว้ย
ไปดิถีบหน้าด้วยไปดิไปดิ
เฮ้ยนักเลงเขาไม่ลุมกันหรอกเว้ย
อันธพาลอ่ะทำไมอ่ะ
กูมาพามกูมาเยอะ กูเห็นเขาก็ลุมกันแล้วนะ
ไอ้เกาะมึงต่อยให้เกาะหมดต่อยให้เกาะหมด ไอ้เกาะมึง
เอาดิมึง
กระหนก
มึงใส่
เป้ง เป้ง
รถเมล์สายนี้ของกูเว้ย
ไปไปไป
รถสายนี้ของกูเว้ย
เฮ้ยแดนสี่เว้ย
แดนสี่เว้ย
ไอ้เปิดรถเมล์หน่อยเว้ยเปิดรถเมล์หน่อยเว้ย
อยากเอา
รถเมล์รถเมล์ดิ
อยากเอาไม้แดงไปรถเป็นไม้พูธรรมดาได้ป่ะพี่เฉิน
แบบไหนเนี่ย แบบไหนเนี่ย
อ้าวพี่มันแรงกว่านะ ถูกปะล่ะ
ได้สนุกเขาได้สนุกสนุก